นั่งห้องนอนให้ย้อนสงสารใจเจ้าของน้องบอกเคยมองอย่างสากก็บ่อยากไกล ฮักเจ้าหลายฮักเจ้าหลายได้ยินบ่
บ่แม่นมา
และก็บ่ได้ใจนางวันแห่ลงดักกะดักใจนางไว้บ่ได้ เฮ็ดดีปานใด เฮ็ดดีปานใดเจ้าก็บ่หัวซา นั่งห้องนอนให้ย้อนสงสารใจเจ้าของน้องบ่เคยมองอย่างสากก็บ่อยากไกล ฮักเจ้าหลายฮักเจ้าหลายได้ยินบ่
บ่
รอเจ้าอยู่เด้อ
ข้ามเพียง
คำแพ
ได้สิบคะแนน
แฮ
ลอง ลองเพลงปีใหม่ตอนลงไปแข่งของเพลง
ไม่สาวหัวหรอก
อะไรอ่ะ
ไม่ไม่ไม่เอาไม่เอา ก้อน
ข้ามเพียง
กูบอกว่าแบกเก้าอี้แบกพัดลมมันได้เนี่ยแล้วก็เสียบปลั๊ก
ถ้าถ้ามันมีอีเป็ดขึ้นมาไปว่าไม่ได้
เป็นคนน้อย
โอ๊ยตายแล้ว
แล้วไม่เอาเพลงยังแบบ
แพ้ทาง
แพ้ทอง
อย่าเรียนแพ้ทอง
แพ้ท้อง
แล้วแพ้มันคืออะไร
ตับใจใจปู
เดี๋ยวสุขภาพของเราก็ไปตากแอร์ป่ะ
มึง
ไปคีบตุ๊กตาไปดิไปคีบตุ๊กตา
ไปกินน้
โลโลโล หามันถึงแบบ
หาก้อน
ำทาก้อนแล้วก็พิมพ์แพ้
ตีไม่แพ้ทาง
สระแอสระแอ
ก็ถือแล้ว
มันสระเอสองอันรึ ก็บอกอยู่สระเอมันเบิ้ลเอาสระแอ
อ๋อไม่ได้เหรอ
เออ แพ้เขียนว่าแพ้แล้วเขาก็ทางไป ยังไงกด enter
เจอ
enter enter
อันนั้นจะเป็นป่า
เอาใหม่เลยพิมพ์ใหม่
อ่าพอผ่าน
ไปโทร
เสียงไม่มีแล้ว
ทางไม่ใช่แพง โอ้ยตายแล้ว เออ enter เออ
ฉันแพ้ทางมันยังเออ ถือป่ะดิ
แมนป่ะนี่
แม่
ไม่ไม่ไม่
ของไทม์เหรอ
แม่ของทาง
มันคือตรงนั้นเลยวะ
อ่านตามเอา
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ออก
ทุกครั้งที่กลับลืมมันลืมว่าใจยังคงถูก
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ของคนนี้
แทบเป็นแทบตา
ไม่ใช่ไม่ใช่หรอ
มันกับแมน
ใจมันไม่จำ
มึงมึงอ่านดู
ไปยอมเธอ อีกกี่ครั้งที่ฉันต้องยอมอภัยเธออีกกี่ครั้ง ที่ฉันต้องทนเห็นรอยน้ำตา อีกกี่พันครั้งที่คนอย่างฉันสักวันจะไม่เหนื่อยล้า
เพลงอะไร
แพ้ทาง
มันผิดอ่ะไม่ใช่ของวงนี้
ไม่แพ้ทางคนอย่างเธอ
เพลงผู้เฒ่าเพลงผู้เฒ่า
อยากจะหนีให้พ้นจากเธอ
ข้างนอกก็ใส่ใส่
แนะน
ข้างนอกไม่ช่วยใส่
โดน
โดนใครรังแก
ลงไป
ไม่อยากทนเห็น
แต่สุดท้ายกลับทำใจไม่เป็นกลับทำใจ
นั่งไปนั่งตรงนั้นก่อนค่ะ
ใจ
ทำลายร่างกาย
มันใจ
ำกระเป๋า
กับเธอไม่พอ
อีกีอีกีมาดู
อีกกี่ครั้งที่ฉันต้องยอมอภัยเธอ
อย่างนี้อยู่นี่
อีกกี่ครั้งที่ฉันต้องเห็นรอยน้ำตา
กูยังเด็กน้อยอยู่ประตูไว้อย่าง
อีกกี่พันครั้งที่คนอย่างฉันสักวันจะไม่เหนื่อยล้า ไม่เสียใจ ไม่
พวกกูยังเด็กน้อยอยู่ประตูไว้อะไร
หนูโตเป็นกะหรี่เรียบร้อยแล้ว
เธอคงจะเห็นฉัน
ของตาย
อีพวกที่สองคนนี้ได้ลงได้
สงสารยังไงก็คลานกลับ
มีเคล็ดลับอะไรบ้าง
ไม่ได้ดีไหม
ร้องให้ไม่ตรงคีย์แต่ต้องร้อง
คงพอกันที อยากจะทำเป็นคนอย่างฉัน แต่พอเธอมีน้ำตา ก็แพ้ทาง
หัวไป ก็ว่าทำไมแพ้ทางแปลกๆวะ ทำไมไม่ดูชื่อคนร้องก่อน
ไม่รู้ไม่ได้เรื่องนี้
กูเลยถามว่ามันของวงทามสิ อหย่างคือทามกูเกิดมาทาม
ตัวเกิดมาได้
วงอะไรวะแพ้ทาง ทางผ่านไหมร้องเพลงทางผ่านกันเป็นปะ
ร้องได้
อ๋อรู้จักอยู่แม่ร้องทางผ่านไหม
ร้องได้
น่าจะร้องเพลงอะไร
อีกกี่ครั้งที่ฉันต้องยอมอภัยให้เธอ
พวกนี้ไม่เกิดยุคไหน
อีกกี่
มันเกิดเดี๋ยว
ฉันต้องทนเห็นรอยน้ำตา
ตา
มั่ว
อีกกี่ครั้งที่คนอย่างฉันสักวันจะไม่เหนื่อยล้า ไม่เสียใจ ไม่แพ้ทางคนอย่างเธอ
ลองฟังเสียงอีกับหน้าคนร้องตรงกันเลยแล้วมันจะรู้สึกแปลก
ไม่เสียใจ ไม่แพ้ทางคนอย่างเธอ
หรือว่ามันต้องการเวอร์ชัน adapt กว่าแม่
เออไม่ไหว
อุ้ยมันมาได้เท่าไหร่
Oh my god
ยังไง
ถ้าเอาทางผ่านเราขอเพลง
หรือจะเอาเพลงยื้อไหม ลองเป็นกันปะ
เรายุเราเราเรายื้อย่าอยู่
เธอจึง
เรายื้อย่าอยู่
อะไรจะมีสักวิธีไหม
ภาพถ่าย เหรอ ใช่ปะ
เพลงยื้อแหมของอันนี้สับปะลือไหม
อ๋อลองได้อยู่จะเอาปะล่ะ
ที่ไม่รู้ถ้าลองไม่ได้ก็ไม่เอาอยากลองได้ทุกคน
ถ้าลองเพลงไม่
ทางผ่านไหม
ถ้าตามผ่านแล้วขอเพลงเพลงอยากลองอยากลองสักตัว
ลองเพลงอะไร
เพลงอะไร
ขี้เถ้า
อะไรก็ขี้เถ้า
เท่หรอ
อันนี้จะร้องเพลงอะไร
ก็ร้องไปเลย
ลองดู
ขี้เถ้า
เพลงขี้เถ้า
เอามากูจะเป็นผู้ประกาศข่าว
ข้าวไป
เน่าไว้นี่
รู้รู้ฮะ เอากูสิเอาไว้
ขนาดร้องมั่วๆได้ห้าสิบเก้าใช่ไหม
เอาบอกแค่จีรองบอกโอเค
บอก
บทเรียนนี้ก็กลับก็ได้
บอกว่าเป็นว่าเคยฟัง
ใช่บทเรียนนี้ก็กลับไปหาที่แต่ง
พอพอเยี่ยม
เหลืออีกสองเหรียญนะ
ทางผ่านกันเลย
ว้าว
เดี๋ยวลองเนี่ยเดี๋ยวปะเดี๋ยวเรา ลองฟังแลลองเป็นไหม
ลองฟัง
มีปะมีอยู่อะ
โต
ลอง
ถ้าต้นคนจะร้องได้หรอ
โต้เหนือ
มาเพลงใคร
เนอ
ถ้าร้องเขาจะรู้จักไหม
ลองสักท่อนดิ
จำเนื้อไม่ได้
กดไปเลย
แล้วแต่น้อง ใช่ไหม
โอ้ย
เอาที่มันร้องได้ เอาที่มันร้องได้จริงๆติดฝน
มันจะลองร้องได้อยู่
มันมีรูนี่กี้ไม่เห็น
เอาจุกลืมเพลงซื้อเออฟังแล
เอาไว้ซี
มาดับหน้ากันปะเกียร์อะ
นี่ไงมันขึ้นแล้วนะ
มาดับหน้ากันแล้ว
โตเหนือ
เอาให้ได้นะเอาให้ได้
โตเหนือ ที่แม่เป็นเนี่ย
ร้อน
นี่โคตรแย่เลย
อยากบอกทุกความรู้สึก ที่
มันเป็นเพลงใต้เพลงใต้
แต่ก็กลัวไม่เป็นดังหวัง
ปิดไมค์ไม่ได้เปิด
เอา ไม่เล่าไป ว่าแอบชอบเธอเธอแอบมองเธอมา แต่ติดตรงที่ไม่หาแรงออกไป
อ๋อปกติที่เชื่อสายคนใต้ไง
คนตาย เป็นคนตายเหรอ เธอเป็นคนตายเหรอ
แปลกๆเธอลองเดินมาแค่แค่ได้ยินอะไรบ้างไหม
เสียงสูงไปวะ
ไม่ใช่ที่เธอได้ยินนี้คือเสียงหัวใจของคนนี้ ที่มันดังขึ้นชื่อเธอและรักข้างในที่มีมันหลง ลองฟังแลแต่น้องเธอ แล้วแม่ที่ใจฉันและสองเราสบตากัน บอกฉันสิว่าเธอก็รู้สึก
สนุกคนเดียวเลยนะ
เหมือนกัน
สนุกคนเดียวเลยนะ
โลกทั้งใบของฉัน
มันมี
มันมี
กดปุ๊บไม่ครบเพลงแต่มันขึ้น
แต่ไม่มีเพลงให้ฟัง
มันไม่มีซ้
ลองให้โอกาส
มันเข้าไปไม่ได้
ฉันสัญญาเธอจะไม่เสียใจ ด้วย
ำร้องสามเพลงไม่ได้สามเพลงเพลงดังๆแต่ว่าไม่
มันคือเป็นลูกทุ่งอีสานว่ะ
เสียงว่างี้เรา แต่มันกำลังนอนเนี่ย
แทบคนดำน้ำอ่ะ
ดำน้ำ
รู้สึกเหมือนมีอะไรแปลก
เหมือนมีอะไรแปลกๆเธอลองเดินเข้ามาแค่แค่ ได้ยินอะไรบ้างไหม แต่เสียงที่เธอได้ยินนี้คือเสียงหัวใจฉันคนนี้ ที่มันดังเป็นชื่อเธอและรักข้างในที่มีมันล้นปรี
ๆปรี
ลองฟัง
ลองฟังแล้วเธอน้อง
โอ้ยทำตัวเหี้ย
กล้าลองต่อ
โลกทั้ง
ไอ้เหี้ยทำตัวเหี้ยเกิน
ว่าเรามีหลักฐานนะ
เสียงที่เธอได้ยินนี่คือเสียงหัวใจฉันคนนี้
ที่มันดังเป็นชื่อ